อยู่ผมBOSS PC ครับแล้วก็โปรโมชั่นแถมโต๊ะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับเพียงแค่คุณสั่งคอมพิวเตอร์สเปคอะไรก็ได้ในงบ 30,000 บาทขึ้นไปรวมหน้าจอนะครับ ก็คือจออะไรก็ได้สเปคคอมอะไรก็ได้รวมๆแล้วเนี่ย30,000 บาทขึ้นไปเนี่ยคุณก็จะได้โต๊ะ Neolution ตัวนี้ไปขนาดโต๊ะนะครับ120 คูณ 60 cm นะครับคือหน้ากว้างของโต๊ะนั่นเองครับหน้ากว้างของมันนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยเป็น Kevlar นะครับดังนั้นแล้วมันจะกันน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวขาเป็นขาเหล็กอย่างนี้แข็งแรงมากๆนะครับอ่ะแล้วก็ที่วางแก้วเยติมุมนี้ 1 มุม แล้วก็แขวนหูฟังได้2เส้น ผมใช้คำว่าเส้นแล้วกันเนาะตรงนี้นะครับ โต๊ะสวยมากนะครับ โต๊ะมีทั้ง ขาแดงหน้าดำแล้วก็ดำล้วนก็คือสีแบบนี้แล้วก็ขาวล้วนนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ คุยที่แอดมินได้เลย โปรแถมโต๊ะก็มีจำนวนจำกัดนะ ยังไงก็ปรึกษาทางแอดมินได้ เดี๋ยวงานประกอบวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่ามีสเปคอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเครื่องนี้ลูกค้ารับเองนะอยู่โคราช แต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรจัดส่งได้ส่งฟรีอยู่แล้วนะครับ 25,390สำหรับเครื่องนี้ 25390 ครับ สเปคตัวเครื่องคือ Intel i5 74 14 400F 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 GHz ก็คือ gen ล่าสุดแล้วนะ แล้วก็แรมครับ แรมเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv นั่นเองครับ M.2 ตัวนี้ NVMe 256 GB แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ย ตัวนี้คือ Power Color Fighter AMD Radeon RX 6600 8 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลมนั่นเอง ลองเสยให้ดูนิดนึงครับ เสย 2 พัดลม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ H610M จาก BioStar นั่นเองครับ แล้วก็ Power Supply ครับ 600 วัตต์ Xigmatek เคสที่ลูกค้าเลือกมาตัวนี้คือ IT Sonar Aurora นี่สวยงามมาก ๆ ให้ดูตามนี้เลย ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดอยู่แล้ว ต่อมามาดูเครื่องนี้กันบ้างครับ เครื่องนี้ก็ยังอยู่ที่ i5 74 เหมือนเดิมนะครับ เครื่องนี้จบอยู่ที่ 27,590 เครื่องนี้ 27590 นะ น่าจะส่งไปราชบุรีหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าจำผิดยังไงขออภัยด้วยละกัน สั่งมาประมาณ 6 ทุ่ม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เครื่องนี้สเปคตัวเครื่องราคาก่อนนะ ราคา 27590 นะ i5 74 14 400F ครับ 10 Core 16 Thread Turbo 4.7 GHz ครับ แรม 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv ครับ M.2 ตัวนี้ NVMe ครับ 256 GB ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอตัวนี้คือ RTX 4060 8 GB GDDR6 ครับ เป็นตัว 2 พัดลมจาก Zotac White Edition นั่นเองครับ แล้วก็ Power Supply ครับ 600 วัตต์จาก Xigmatek นั่นเอง ตาม เอ้ย ไม่ใช่ดิ Power ตัวนี้คือ 800 วัตต์ Mega Max หรือว่า Xiaoman ครับ เป็นตัว 80 พัทนะครับ Mainboard H610M BioStar ครับ แล้วก็ตัวเคสตัวเนี้ยเป็น Sama GZS White นะครับ พัดลมหน้า 3 หลัง 1 ระบายความร้อนได้โคตรดีนะ พัดลมแรงด้วยนะ เปลี่ยนไฟได้ นี่กดปุ่มข้างบนเห็นปะ มีหลายสีเลย สีขาวก็มี ถ้ากดค้างไว้ไฟก็จะดับ แต่ว่าพัดลมยังทำงานอยู่ตามปกติ ฝาหน้าเป็นกระจก ฝาข้างเป็นกระจกครับ ทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดครับ เครื่องนี้ ต่อมา 19,480 บาท 19,480 บาท เครื่องนี้ก็น่าจะส่งไปอยู่โคราชนี่แหละ แต่ว่าอยู่ปากช่องนะครับ ปากช่องก็ห่างจากร้านผมประมาณสักราวๆ 90 โล ก็ต้องจัดส่งเคอรี่ไปแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเค สเปคตัวเครื่องนี้ครับ CPU เป็น AMD Ryzen 5 4500 ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz ครับ RAM 16 GB DDR4 bus 3200 จาก Klevv ครับ M2 NVMe ครับ 256 GB การ์ดจอครับ Power Color Fighter ครับ AMD Radeon RX 6600 ครับ 8 GB GDDR6 2 พัดลม แล้วก็ตัวชุดน้ำ 2 ตอน 240 มม ตัวนี้เป็น CM 240 นั่นเองครับ แล้วก็ตัวเมมบอร์ดคือ ASRock A520M HVS นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ Adventure Pro Black จาก Tsunami นั่นเอง จบเป็นที่เรียบร้อยครับ 3 เครื่อง 3 ตาย แล้วเดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงครับ ก็คือมันจะเป็นโซนชุดน้ำเอยอะไรเอยที่อยู่ตรงนี้สามารถซื้อแยกได้ทุกส่วนเลยนะครับ การ์ดจอแยกหรือจะเป็นพวก gaming gear นะครับนี่โต๊ะไฟฟ้าก็มี โต๊ะไฟฟ้าก็ลองมาเล่นดูว่าชอบหรือเปล่า ขาเป็นขาเหล็กนะครับ สูงสุดได้ 118 เซนต่ำสุดคือ 72 เซนนะครับนี่เห็นไหมโต๊ะมันลงดาวลงอย่างนี้ปุ๊บขึ้นคืนเห็นไหมก็จะขึ้น ประมาณนี้ใช้งานสะดวกสบายครับ แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ว่าคุณเอาไปใช้งานเหมาะสมกับโต๊ะไฟฟ้าหรือเปล่า เหมาะสมที่จะซื้อโต๊ะไฟฟ้าหรือเปล่า หรือเป็นโต๊ะธรรมดาทรงปกติก็ได้นี่ก็แล้วแต่budget ลูกค้านะครับ gaming gear มีหลายแบบเลยเมาส์คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์ หูฟังนะครับ accessory TP-Link ตัวรับ Wi-Fi ตัวรับบลูทูธกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยนะครับผมอ่ะโอเค งานวันนี้ก็เรียบร้อยใครที่อยากสั่งประกอบคอมนะครับ มีโปรแถมโต๊ะด้วยนะ ยังไงก็ปรึกษากับทางแอดมินได้โดยตรง ฝากไปด้วยแล้วกันครับที่BOSS PC ครับ